สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับ Resident Evil ครับ ภาค สาม นะครับ รีเมคครับผม จัดไปครับผม
Hey, Captain.
เฮ้ยกัปตัน
This fine young lady could use our help.
ผู้หญิงคนนี้จะช่วยพวกเรา
Carlos,
คาร์ลอส
you didn't even think to ask fine young lady her name?
นายไม่คิด ที่จะถามชื่อ ผู้หญิงคนนี้หรอ
She is an elite operative of
เธอเป็นบุคลากรที่ยอด เยี่ยมของอาร์
R P D, Special Tactics and Rescue Service.
พีดี ห น่วยรบพิเศษ เชี่ยวชาญอาวุธและการกู้ภัย
Her name is something Valentine.
เธอชื่อว่าอะไรนะ วาเลนไทน์
It's Jill.
ฉันชื่อจิล
Nice to meet you,
ยินดีที่ได้รู้จักจิล
Jill. I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
พวกเราคือหน่วย ยูบี ซีเอส ผมมีเป็น หัวหน้ามิคา
My team was sent here to rescue civilians.
เอล เวกเตอร์ ทีมของผมถูกส่งมาที่นี่
Right.
เพื่อช่วยเหลือพลเรือน
How's that going for you?
เข้าใจแล้ว
The city is completely cut off,
อะไรจะเกิดขึ้นต่อ ไป เมืองนี้ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์แล้ว
isolated.
โดดเดี่ยว
Most of the hundred thousand civilians will wind up dead.
พลเรือนเกือบแสนคนจะต้อง ตายไม่ใช่ สิ จะต้องรอด
Uh, correction, undead.
หน่วยของฉันสูญเสียหลายแรง เพียงแค่ให้พวกเขามีชีวิตอยู่
My platoon has suffered serious losses.
ก็เกินความสามารถของฉันแล้ว
Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
คุณน่าจะ ขอบคุณคนที่ส่งคุณมานะ จิวประชด
Yes. Well,
ใช่แล้ว
we are doing all we can.
เรา กำลังทำทุกอย่างที่เราทำได้
If we can get this subway train moving,
ถ้าเรา สามารถทำให้รถไฟขบวนนี้เคลื่อนที่ได้แล้ว ก็
we can evacuate some survivors.
เราจะสามารถอพยพผู้รอดชีวิตเหล่านี้ได้
But we need help.
แต่เรา ต้องการความช่วย
My men cannot do this alone.
เหลือ คนของผมไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพัง
All right.
ก็ได้
I'm in.
ฉันเอาด้วย
But I am on their side,
แต่ฉันทำเพื่อพวกเขา นะ
not yours.
ไม่ใช่เพื่อคุณ
It's cool. We all want the same thing.
เยี่ยมมาก เลยอะ เราทุกคนมีเป้า หมายเดียวกัน
Thank you, Jill.
กับคุณจิล
All right, Super Cop.
เอาละซุปเปอร์ตำรวจ
Here you go.
เมื่อคุณไป เราใช้สิ่งนี้เพื่อสื่อสารกัน
You can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
ฉันรู้ว่าวิทยุคืออะไรนะ
Okay, first things first.
เอาละสิ่งแรกก็ คือเราต้องทำให้คุณพร้อมก่อน
You need to get you geared up. Head up to street level.
มุ่งหน้าไปที่
You'll find supplies there.
ถนนคุณจะพบกับ supply ที่นั่น โอเคครับ รอดูครับ
All right.
มีมีดกับปืน ได้เลย ได้เลย ใครอยู่บน อ๋อ นี่คือผู้รอดชีวิตนะครับ อยู่อยู่หน้าขบวนรถ
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
เวนเอ้ยกัปตันพวกมันกัดชิ้นเรื่องคุณออกไปเลยเนี่ย
Nothing that I
ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันพลาดเอง เอกสารนะครับ ไม่อ่านครับผม ข้ามข้ามมาครับ โอเคครับ ได้กระสุนมาแล้วครับ ไปสำรวจ สำรวจทั่วๆครับ ขึ้นไปได้ไปน้อง รัน อ๋อ โอเคครับ อนาล็อกไปเพื่อรัน มีของไหมเอ่ย เอกสารครับ ไม่อ่านครับไป ไปต่อครับ
Jill? It's me again.
จิล นี่ผมเอง
You topside yet?
คุณอยู่ข้างบนใช่ไหม
Working on it.
กำลังขึ้นไป
So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks.
แผนเป็นยังไงล่ะ
You mind getting the subway infrastructure back online?
ผมเคลียร์เส้น ทางแล้วคุณจะทำให้โครงสร้าง พื้นฐานของรถไฟกลับมา
And how do I do that?
Let's start by restoring power.
ออนไลน์ได้ไหมเนี่ ย ฉันจะทำยังไงอะ
Navigate you to the substation once you hit.
เริ่มจากฟื้นพลังงาน ผมจะนำทาง คุณไปยังสถานีย่อย
Copy that. Let's do this fast.
เมื่อคุณเข้าสู่ถนนสายหลักแล้ว รับทราบ ฉันจะรีบไป โอเคครับ อาร์ หนึ่ง ครับ เพื่อโยกหลบ อ๋อ โอเค กล่องนี้มัน ทำลายได้ใช่ไหม เดี๋ยวกดหาไอเทมกดอะไรวะ สตาร์ท อ๋อ กด touchpad ครับ แล้วเลื่อน แอล อาร์ โอเค อ๋อ มีด อ๋อ อยู่ข้างล่าง โอเคครับ มีด มีด เอ้ย สมุนไพร เก็บมาครับ ดินปืน เก็บมาครับ ดินปืน สมุนไพรเขียว สีเขียวจ้ะ ผสมได้ฮะ เดี๋ยวค่อยผสม เอ่อ โอเค มีมีดกับปืน ไป มีตุ๊กตาอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ๊กตาอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค มันเป็นเหมือน ได้ของมาฮะ เหมือนภาคสอง ไอ้ตรงนี้มัน เอ๊ะ มันคุ้นๆเว้ย เหมือนภาคสามฮะ ที่สถานรถไฟจำได้จำได้ ที่เอาอะไรมาใส่ปะ เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ด มีกล่องด้วย เก็บอะไรไปสักหน่อยหนึ่งไหม ยาเขียวครับ เก็บไปก่อน ของเต็ม อ่า รู้แล้วครับ สอนครับ เขาสอนใน ผสมของครับ โอเค ผสมให้หมด อี ไป พร้อม พร้อมลุยครับ รอดออกมาครับ โอ้ย อ้วน อ้วนหนีเร็ว อ้วน <laughs> อ้วนดำครับ
More survivors.
คุณรอดชีวิตอีกแล้ว
Gotta get that train moving.
เราต้องทำให้รถไฟวิ่งให้ได้เลย เล็งและยิงครับ แอล สอง อาร์ สอง ลิง เล็งและยิง ไม่โดน เออ โดนแล้วเว้ย เล็งดีๆครับ ยิง ไม่โดน <laughs> เล็งโคตรยาก ลมแล้วต้องซ้ำอะ เอ้ย มันยังไม่ตาย ฟันมัน ฟัน ฟัน เอ้ย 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 หลับแล้ว โอเค ไปครับผม สี่เหลี่ยมนะครับ รีโหลด โอเค ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ ทางนู้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ลอง อ่ะ ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยตรงนี้เหมือนภาคสองเลยอะ สมัยเพย์หนึ่งอะจำได้จำได้ตรงเนี้ยที่เดินไปเจอหนำบาสอะ เงาอะไรวะเนี่ย นั่นไงโอ้โหกินอย่างอร่อย ยิงยิงยิงตัวหลังตัวตัวหน้าอ่าอ่าอ่า หลบก่อนหลบก่อนโอเค อยู่เฉยๆ เอ้ยไม่โดนไว้ เอ้ยเอ้ยถอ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 ย โอ้ยมันอย่าโยกหลบไปเออ เออยิง เอ้ยเอ้ยเกือบโดน หลบก่อน ถอยมาถอยมาเพื่อนถอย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  โคตรถึก โอเค ปับ ในเวลาครับสับสับสับ สับ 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 เนี่ยเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง สับสับโอ้โหดิ้นถึงก็ดิ้น เฮ้ยขึ้นมาแล้วอะ ตายคาค่ะ ท่านั่งนะไปไปไป มีของไหมเอ่ย โอเคครับมีถังขยะอยู่ไป ดูรอบๆครับเผื่อมีของ กด อาร์ หนึ่ง อา โอเครู้แล้วครับ โยกโยกหลบ มีคุณอะไรนะสี นี่กุญแจสีเหลืองยิงไม่ได้เลยนะ ต้องมีไอเทมแน่เลยต้องมีแบบอะไรมาเปิดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสีเหลืองฮะ โอ้ทางซ้ายมีเพื่อนครับเพื่อนเราอยู่สองตัวครับ ไปคุยกับเขาหน่อยฮะ อยากได้ลายเซ็นละสิ เสียบเสียบไปได้เลย เดี๋ยวค่อยมาขอลายเซ็นนะครับแป๊บหนึ่งนะ คาซีนครับ
Carlos, I've reached the main avenue.
คาร์ลอสถนน สายหลักถูกบล็อก
Which way do I go?
See a big transmission tower?
ฉันจะไปทางไหน ดี
That's the substation.
คุณเห็นเสาส่งสัญญาณขนาดใหญ่นั่นไหม
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
นั่นคือสถานีย่อย
You mean the alley that's on fire?
คุณจะต้องอ้อมไป ทางขวาเพื่อไปที่นั่น
Maybe.
คุณหมายถึง ซอยข้างๆ
Not sure tall drink of water like yourself can put out
ที่ไฟไหม้เนี่ยเห รอ ใช่แล้ว
flames.
เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สูงอย่างคุณเนี่ย สามารถดับไฟได้นะ ไอเวนเอ้ย คาร์ลอสเซลครับ <laughs> ว่าจิลเป็นแบบว่าพวก แอลกอฮอล์สูงครับ
Gotta put this out.
<laughs> ต้องไปหาไอ้นี่มาดับไฟครับ อะไรนะ อะไรอะที่ดับไฟอะ โอเค เอ๊ นี่ไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ลองยิงดูดิ ลองยิงดูเผื่อแม่งระเบิด <laughs> โอเค ไป ไปต่อ ไป กลับไปได้ อ๋ออยากได้ลายเซ็นขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โหถึงกับแหก คอกมาครับ อืม โอ้โหแล้วถังน้ำมันอยู่ตรงนี้โอ้โหโอเค แป๊บ รอแป๊บ บึ้ม โอ้ลอยเลยครับลอย ลอยติดหน้าเลยเอ้ยได้ลิ้นปืนด้วยไป รู้สึกว่ากระสุนน้อยฮะเราต้องประหยัดกระสุนนะฮะเราลองวิ่งฝ่าไปดูเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โดนไปหนึ่งที ผมเปลืองกระสุนเนี่ยขอวิ่งหนีได้ไหมโอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ยสำรวจเอาไม่ได้สำรวจไม่ได้ ไปมั่วแล้วไปไปไปหนีก่อนนะจะตายแล้ว ยายังอยู่ครับแต่ยังไม่ใช้นะ เดี๋ยวรอเลือดลดอีกสักขีดหนึ่งค่อยใช้อันนี้เหลืองเหลืองอยู่ ประตูประตูเข้าไปก่อนนะเข้าได้ไหมโอเครอดรอดรอด เซฟ ไม่รู้รหัสไว้ ไหนลองดูไอ้นี่ดิไอเอกสารอ๋อไม่อันนี้สอนผสมยา ใช่ไหม อ่าผสมยากับ ดินปืนใช่ไหมนี่ไงเอกสาร ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับรหัสเซฟแม้แต่เมียของฉันมันเป็นความลับของฉันกับราชินี เธอ ไม่ยอมให้มันถูกขโมยไปแน่นอน โอเคกูไม่ขโมยก็ได้ ดินปืนครับ ไปดีกว่าครับโอ้โหเจอเจอโจทย์เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนอีกแล้ว กัดน้องจินเราได้ไงเนี่ยถอยมาถอยมา โอเคโอเค อี อีเอ้ยโดนแล้วเว้ย เล็งดีๆเล็งดีๆโป้ง ในเวลาเสียบเสียบ เสียบ เข้าไปใกล้ไปใกล้เสียบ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  โอ้โหเลือดลดอย่างเยอะ ไม่มีอะไรครับโอเคอ้อมมันเฉยๆใช้ยาเลยแล้วกันครับ เผื่อตายไป เปิดประตูอุ้ยเจอกระสุนขอบคุณครับ โอเค ประตูครับเอ๊ะนี่ทางลงทางลงมีอะไรป่ะ ไม่มีครับ โล่งโล่งโล่งไป ขึ้นมาชั้นสองเฉยเลยอะไรเนี่ย ข้างล่างมีถังน้ำมันด้วยโอ้โห ถ้าทางจะเจอโจทย์ตรงนี้ เสียงอะไรอ่ะมันมีคนกินอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ กินกินข้าวเย็นเหรอ โอ้ยเดินมาหนึ่งตัว ขอเสียบนะครับ เอ้ยเอ้ย อะไรอะจะเสียบ อ๋อ โดน โดนอีกแล้ว จะเสียบซะหน่อย นี่มันร้านอะไรเนี่ย ร้านของเล่นเหรอ ร้านอะไร ขายของ มายิงไอ้ตัวนี้กัน โคตรแม่นเลย <laughs> ไม่ต้องมาชี้หน้า ไปแล้ว ยิงพุง ยิงหัว ล่วง เอ้ย เสียบ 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 ไปเกิดใหม่ได้แล้วครับ มันขายอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ แล้วกระสุน โอเค ไปจ้า พี่เห็นตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ อ๋อ นู่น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  พี่อย่าเพิ่งหันมานะครับ ไปละ ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ โอ้ย อย่างหลอน ทำไมมันปิดไฟวะ ห้องนี้เหมือนจะมีตัวอะไรกระโดดออกมาเลยอะ เช็คก่อน เช็คก่อน โอเค ตายแล้ว ไปสู่สุคตินะครับ โอ้โห โคตรบรรยากาศ อะไร อะไร โอ้โห ยิงขา ลองยิงขาดู ปัก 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 ให้โดน โดนหน่อยเพื่อน เออ เฮ้ย ยิงขาแล้วล่วง โอเค แบบ แบบโหมด hard ภาคสอง ยิงขาครับ ยิงขา อ่า นี่อะไรอ่ะ ที่ดับไฟ โอเค เก็บครับ เก็บทุกอย่าง อย่างนี้ shotgun ครับ ปืน shotgun อยู่ไหน เก็บของก่อน อุ้ยระเบิด ได้ระเบิดแล้ว gunpowder ครับ ดินปืน นี่ไง shotgun shotgun ต้องอะไรมาตัดใช่ไหม เอาระเบิดแปะได้ป่ะ ไม่ได้ ไป ยังเอาไม่ได้ครับ ไปก่อน เอา เอากลับไป กลับไป เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนอะไรเดินอยู่อะ
This must be the subway company's offices.
นี่ต้องเป็นสำนักงานของบริษัทรถไฟใต้ดินแน่เลย มีโดนัทด้วยครับ ขอกินได้ไหม
Huh.
ฮะ
Nothing.
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย เก็บอะไรเอาของ เก็บ เก็บ เก็บให้หมด เอกสารครับ มีแอร์หนึ่งตัว โทรศัพท์ ไฟดับ เหมือนต้องไปเปิดไฟก่อนปะเออ ไปหาสถานีไฟอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เราจะไม่ยุ่งกับคุณ เปลืองกระสุนฮะ ต่อไปต่อ โอ้โหโดนอีกแล้ว แฟนคลับ นี่โดนกัดเป็นสิบแล้วเนี่ย ถังถังโอเคเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ใจเย็น ยังไม่ใช้ตอนนี้ เช็คก่อนครับ ตายแล้วตายแล้วโอเค ดินปืนดินปืนอ้าวของเต็ม เฮ้ยจัดของกัน ผสมไป ใครมาเปิดเพลงเนี่ย บรรยากาศอย่างนี้มาเปิดเพลงอีก ร้านอาหารครับ โอ้ยไอ้นี่มันต้องเปิดเปิดไปได้อะเนี่ยน่าจะมีของอะเนี่ย ฟันก็อ่ะฟันไม่ได้ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำรวจก็ไม่ได้นะฮะ อืมห้องเซฟครับเป็นห้องล้างจาน มีกระจกด้วย นี่ไงเจอแล้วอ้าวของเต็มว่ะ เดี๋ยวจะจัดของก่อน เจอไอ้ที่ตัดไอ้โครงเหล็กแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปตัดเอาลูกซองครับ เก็บของก่อนเปล่า ไม่ไปดีกว่า อ้าว โอ้ย อะไรเนี่ยตัวอะไรวะยังไม่ซิดมาถึงอะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเราไม่ว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนะไปแล้ว ค่อยคุยกันโอ้โหโอ้ยกระโดดมากระโดดมา ไปแล้วกลับทางนี้ก็ได้ โอ้ยเกือบตาย โอ้ยกระสุนกระสุน งกก่อนงกก่อนเออเออไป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  โอ้ยเกือบโดนโอ้ยมาจากไหนอะ เอาไปกิน ปังโดนไปหนึ่งดอกไปแล้วครับ ไปไปไป speedrun ครับตอนนี้ไปลูกซองลูกซอง ไปไปตัดเอาลูกซองก่อน โอ้ยพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยจับทำไมเนี่ย เฮ้ย ลูกซองลูกซองครับ ตัดตัดตัด ตัดเร็วที ได้แล้วลูกซอง ช็อตกัน อ่าของเต็มอีกโอ้ตายแล้ว เอากระสุนผสมไป เหลือสามนัด ต้องทิ้งครับเดี๋ยวต้องยอม ผสมไม่ได้แล้วอ่ะเออเนี่ย ต้องยอมทิ้งอ่ะเออทิ้งไป discard โอเคได้ละ เฮ้ยสะพายหลังด้วย เดี๋ยวแม่งดักประตูแน่เลย เสียงมันอยู่ข้างบนปะวะมันอยู่บนบ้านอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงหน้าบ้านหน้าบ้านไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แถวนี้แหละ อยู่ไหนวะไปแล้ว มัน มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เสียงอยู่ข้างหลัง นั่นไงนั่นไงไปแล้ว เร็วตัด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 เร็วเร็ว โอ้ยโคตรกดดันไปเร็วอุ้ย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 เฉียวเฉียว ชุมนุมอะไรกันเนี่ย เต็มเว้ย เฮ้ยหลบได้โอ้โห ยังยังรอ กระสุนช็อตกันว่ะ โอ้งกงกใช้ใช้ ใช้ยาก่อนอะ กระสุนกระสุน เฮ้ย โอ้โห มาเร็วมาก มันตบซอมบี้ให้ด้วยอ่ะสองตัว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ต้องมาเบ่งอะไรแถวนี้ เฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมันครับข้างหลัง เตรียมตัวครับเล็งเล็ง ยิงระเบิดไปครับ น่าจะโดนนะ ถากถากอ่ะ หนีก่อนหนีก่อน ของของอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงกไปก่อนไปก่อน <laughs> ไปทางไหนวะอ๋อต้องไปนี่ไอ เอาไปดับไฟไปดับไฟไปทะลุไปนู่น เอาไอหัวดับไฟไปดับไฟครับไป โอ้ทุลักทุเลมากยาหมดแล้วด้วย โอ้ตัวอะไรเนี่ย ยิงแม่งลูกซองโอ้โหไม่เป็นไรด้วย เร็ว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  ไปถึงแล้วถึงแล้วนิดเดียวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังได้ยินเสียง ใช้เร็วเร็ว โอเคครับดับไฟได้แล้วครับ รอดครับ อ้าว มีดักข้างหน้าด้วย ก็มาดิครับ ขอบคุณที่เล่นอ๋อจบเพียงเท่านี้ครับกำลังลุ้นระทึกเลยครับใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาที ตายศูนย์ โอเคครับ
There's so many.
มันเยอะแยะมากเลยเนี่ย เอานี่ไปแดก คาร์ลอสก็
My God.
พระเจ้าช่วย ไปได้แล้ว โอ้โหมันมีเลเซอร์เลเซอร์ด้วยครับ
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
รีบออกมาจากบ้านที่บ้านนั้นเร็ว โคตรบูจิวอะ
What was that?
อะไรน่ะ
Don't move!
อย่าขยับนะเคนโดไม่เป็นไรนะ
You're all right.
อืม ไม่เป็นไรหรอก
Stop and do what? I got your back. Go. Go!
ไปเร็ว ไปเร็ว
Clock's ticking. You better hurry. Sorry.
ขอโทษทีนะ
Look out!
หลบไป
Let's do this.
เราต้องทำให้ได้สิ จบแล้วนะครับสำหรับ Resident Evil นะครับ ภาคสามนะครับ แล้วพบกันตอนเกมออกนะครับผม วันที่สี่เมษายนนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม